แม่นางสวัสดีครับ วันนี้แม่นางมาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับ แม่นางตะเคียนบอกว่าหิวข้าว แม่นางหิวข้าวเหรอ นี่เลยนะครับ FC ก็ ผมได้เตรียมข้าวไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็มีแก้วมังกร3ลูก ครับ พอไหมแค่เนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ เช้านี้นะทุกคนผมเนี่ยตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงคนเรียกนะครับ ที่ไหนได้เป็นแม่นางตะเคียนนะครับ ไม่รู้ว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยมาที่บ้านผม มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับ ผมเองก็ไม่ได้ขึ้นไปหาแม่นางเนี่ยนานมากๆนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกลงมาเนี่ยหลายวันนะครับ พี่ก็กล่าวว่าวันนี้ผมจะขึ้นไปหานั่นแหละ จะเอาผลไม้ไปให้ เพราะว่าแก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยสุกนะครับ ก็ตอนนี้แม่นางตะเคียนก็ยืนรออยู่ฝั่งป่านะพี่นะ ผมเนี่ยเรียกให้เข้ามาก็ไม่เข้ามา แล้วก็ไม่คุยกับผมเลยนะ ผมเนี่ยยืนมองนะครับ ผมเนี่ยรีบไปล้างหน้าล้างตารีบเปิดคลิปให้พี่ FC เนี่ยได้ชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปคุยนะว่ามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่านะครับพี่ FC ก็ผมเนี่ยพยายามเรียกให้ขึ้นมานั่งนี่แล้วแต่ว่าแม่นางเนี่ยไม่กล้าขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร บางทีแม่นางตะเคียนนะก็อาจจะเกรงใจนะครับ ก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยว เราเนี่ยเดินเข้าไปคุยกับแม่นางเลยดีกว่านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาแม่นางตะเคียนกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคนตัดหญ้านะครับพี่ เพราะว่าด้านบนนู้นนะเป็นรีสอร์ทนะครับ เขาน่าจะตัดหญ้านะ อาจจะดังหน่อย นี่นะทุกคน แม่นางสวัสดีครับ วันนี้แม่นางมาหาผมมีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมแม่นางขึ้นมานั่งข้างบนได้ไหมครับ ขึ้นมานั่งข้างบนก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจก็ได้ ทุกคนครับ แม่นางตะเคียนบอกว่าหิวข้าว แม่นางหิวข้าวเหรอ แม่นางมาทีไรนะก็มาแต่ทางนี้นะพี่นะ หน้าบ้านผมก็ไม่มานะครับ ส่วนมากจะมาแต่ทางนี้อะพี่ มาก็ยืนมองผมอยู่ในป่าเนี่ย แม่นางตะเคียนหิวข้าว อ๋อไม่มีใครขึ้นไป หาเลยใช่ไหม ทุกคน แม่นางตะเคียนเนี่ยมาขอกินข้าวที่บ้านผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับแม่นางนะครับพี่ วันนี้ผมก็อยู่คนเดียวด้วยนะ ก็เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะ ก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับพี่ น่าจะเจอละ แม่นางสวัสดีครับ แม่นางเข้าไปนั่งข้างในไหมครับ ทำไมไม่กล้าเข้าไปเหรอครับ ฮะ อ๋อทุกคนครับผมเนี่ยพยายามชวนแม่นางเนี่ยไปนั่งข้างในบ้านแล้วนะแม่นางบอกว่า จะมารบกวนแค่นี้ นะครับ แม่นางไม่ต้องเกรงใจผม ถ้าผมเรียกเข้าไปนั่งก็ไปนั่งได้ที่ผมไม่ได้ไปหาแม่นางเนี่ยเพราะว่า ฝนตกผมก็ไม่ค่อยมีเวลากว่าจะไปถึงก็ หลายชั่วโมงอ่ะผมก็เลยแบบ ไม่มีเวลา แล้ววันนี้แม่นางจะมาขอกินข้าว ใช่ไหมครับ แม่นางหิวข้าวนะครับพี่ FC ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปทำข้าวให้ เข้าไปนั่งคุยกันข้างในไหมครับ ไปรอข้างในก็ได้ งั้นแม่นางก็ยืนรอผมตรงนี้นะ โอเคไหม เดี๋ยวผมรีบไปทำข้าวให้ เอาข้าวไข่เจียวไหม เอาข้าวอะไรอ่ะ โอเคครับพี่ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบไปทำข้าวเดี๋ยวแม่นางรออยู่นี่นะ เดี๋ยวผมทำแป๊บเดียว ก็ทุกคนครับผมเนี่ย พยายามเรียกแม่นางตะเคียนเนี่ยให้ ขึ้นมาที่บ้านนะแต่ว่าแม่นางก็ไม่ขึ้นมานะครับ ก็ลืมบอกผมนะอยู่กับน้องเอวาสองคนเองนะ ส่วนน้องหญิงเนี่ยน่าจะกลับเข้าไปในเมือง นะครับ แค่ โอเค ผมก็ จะรีบไปทำข้าวนะครับผมเพราะว่าแม่นางตะเคียนเนี่ยหิวข้าวมาก ผมเองก็ชวนเข้ามานั่งที่บ้านแล้วนะ แม่นางก็ไม่ยอมเข้ามานะครับ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะมีแก้วมังกรสุกด้วยเดี๋ยวผมก็จะเด็ดไปด้วย นะครับ แม่นางเข้ามาข้างในไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับพี่ๆสิ โอเคทุกคนครับ ก็ผมเนี่ยได้ ทำข้าวเรียบร้อยนะรีบทำอย่างด่วนเลยอะ มีข้าวไข่เจียวแล้วก็ มีพริกด้วยนะครับพี่ แม่นางรอนานไหมครับ ก็นานอยู่เลยทุกคน ผมให้เข้ามานั่งข้างในก็ไม่มานะครับพี่ ผมจะรีบทำนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเด็ดแก้วมังกร ก็ออกแดงๆแล้วพี่แต่ว่า ต้องบ่มสัก2 วัน 3 วันอะ ถึงจะสุกนะครับ ผมก็มาแบบกระทันหันผมก็หาไม่ทันนะครับพี่ แก้วมังกรนี่แหละ นี่ลูกหนึ่ง จะเด็ดไปสักสองลูก ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ จะใส่ถุงอ่ะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมรีบทำ นี่ตรงนี้ก็กินได้แล้วนะ สามลูกผมว่าน่าจะพอนะครับ แม่นางยังอยู่นะ โอเคครับแม่นางเดี๋ยวผม ใส่ถุงฮะ นี่เลยนะครับ PFC ก็ ผมได้เตรียมข้าวไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริกของพี่วิชัยด้วยนะ ผมได้แบ่งแม่นางตะเคียนด้วยนะครับพี่ แล้วก็มีแก้วมังกร3ลูก น่าจะพอกินอยู่ นะครับ ก็แม่นางเนี่ยมาแบบกระทันหันนะพี่ผมแบบเตรียมของไม่ทันเลย นะครับผมกะว่าพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปหานะเพราะว่าวันนี้เนี่ย อากาศดีแล้วก็ผมรอแก้วมังกรสุกด้วยแต่ว่า ถ้าไปบ่มวันสองวันเนี่ยก็น่าจะ กินได้นะครับ แต่อันนี้ก็กินได้แต่รสชาติเนี่ยจะไม่ค่อยหวานนะครับ นี่ครับไปนะ นี่ครับ รอนานไหมอ่ะ เนี่ยเก็บไว้กินนะถ้ามีอะไรแบบไม่พอก็มาหาผมได้ ถ้าผมอยู่บ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็อาจจะขึ้นไปหาแม่นางเหมือนกันแหละ แต่ว่าวันนี้แม่นางมาหาผมที่บ้านก่อนนะ ครับไม่เป็นไร พอไหมแค่เนี้ย ถ้ามีอะไรก็มาที่บ้านผมได้ตลอด นะครับ แม่นางเดินกลับไปแล้วนู่นนะทุกคน พี่ว่าลองมากันนะ น้อยวาก็อยู่กับผมที่บ้านนั่นแหละก็ยืนมองผมอะ ลองมากันนะ
ค่ะ
หมาน่ารักไหม หมาน่ารักไหมลูก ตัวนี้อ้วนมากโอ้โหทุกคนทำไมตัวนี้น่ารักมากเลยนะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
แม่นางกลับไปแล้วนะครับพี่เพียรสิ
ตัว
ก็แก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยก็ยังไม่สุก ดีนะครับ บอกเดี๋ยว แม่นางน่าจะหิวจริงๆเลยทุกคนครับ วันนี้ก็อากาศสดใสมากเลยนะดู อากาศแบบมีแดดน้อยๆนะครับผม นี่ขึ้นเยอะมากทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็ขึ้น นี่นะครับ เต็มเลยหลายลูกเลยนะ ประมาณ 5-6 ลูกอะต้นหนึ่งอะนะครับ ลืมเลยทุกคนครับ มีทุเรียนน้ำเหรอ เนี่ย ยังไม่สุกหรอก แต่ก็ใกล้จะสุกแล้ว ต้องรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะ ได้กินแน่นอน บางลูกก็เพิ่งออกดอกนะพี่นะนี่ ที่ไร่พี่ฝ่ายก็แก้วมังกรมีเยอะเหมือนกัน ขอจากบ้านผมนั่นแหละ ก็ตัดมาเรามาปลูกก็ขึ้นนะครับผม ขึ้นไวแล้วก็ขึ้นดีแล้วก็เลี้ยงง่าย แบบไม่มีสารพิษนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ เราอยากกินมะพร้าวเราก็มาขอพ่อพี่ฝ่ายก็ได้กินนะครับ แก้วมังกรก็มีเราอยากทำส้มตำก็มีกิน พริกก็มีนะ มีหลายอย่างนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ผมเสียดายมาก อาทิตย์ที่แล้วแก้วมังกรสุกเพียบนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเด็ดได้ใช่ไหมนี่ นี่แล้วก็นี่ แล้วก็ฝั่งนี้อีก2ลูก เสียดายมากทุกคนครับ ต้นเนี่ยมันเบาบางนะพี่นะ เราปีนไม่ได้ เอาไม้สอยอย่างเดียว ถ้ามีตะขอนี่คือแบบได้กินแน่นอนนะครับ ด้านบนเพียบเลยทุกคนครับ เสียดายมาก เราไม่สามารถปีนขึ้นไปได้นะ นี่ก็มีต้นกระเจี๊ยบ เอาจริงนะทุกคนแม่นางตะเคียนมาแบบ ผมไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งคุยกันบนบ้านนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมามืดนะครับพระอาทิตย์อยู่เนี่ยอ๋อนี่ไงทุกคนลืมดูเลย ถ้าผมเจอนะผมก็เด่นให้เหมือนกัน เดี๋ยวรอให้สุกดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้กินครับผม แม่นางก็กลับเข้าไปแล้วนะ เดินหายไปแล้วทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับแม่นางตะเคียนเนี่ยก็ได้กลับไปแล้วนะวันนี้เนี่ยผมตกใจมากมาหาผมเนี่ยแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่ามาขอกินข้าว นะครับพี่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับผม PFC บางคนก็อาจจะไม่เชื่อ นะครับ ก็ได้ให้ข้าวแล้วก็ข้าวไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริกนะครับผม แม่นางเดินมาเรียกผมตรงนี้ผมก็ตื่น รีบล้างหน้าล้างตาก็รีบเปิดคลิปเลยนะครับ อีกอย่างนะผมได้ให้แก้วมังกรไป3ลูก นะครับจริงๆแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยผม จะขึ้นไปหาแม่นางนั่นแหละทุกคนแต่ว่าฝนตก นะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไป นะครับพี่ๆก็โอเคทุกคนครับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยอาจจะ ไม่ขอหวยแล้วนะ เพราะว่า รอบที่แล้วเนี่ยก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะพี่นะเกือบถูกเหมือนกัน แม่นางที่แม่นางตะเคียนเนี่ยมาเขียนให้ผมนะครับเลข อะไรนะ608แต่ว่าออก605นะครับเสียดายมาก ก็ของแบบนี้เนี่ยก็ มีถูกมีผิดบ้างนะพี่ๆนะก็ไม่ว่ากันนะครับผม นะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกผมอาจจะขึ้นไปหาแม่นางตะเคียนผมจะไปสร้าง ที่นั่งนะครับพอเวลาผมขึ้นไปผมจะได้วางของกินเนี่ย ไว้นะครับผมจะได้ไม่ต้องวางบนพื้นนะครับเพราะว่าบางทีผมวางบนพื้นเนี่ยอาจจะดูไม่ดีนะครับก็อาจจะไปทำที่ เขาเรียกว่าอะไรนะแค่เล็กๆอ่ะทุกคนสำหรับวางของกินได้ นะครับอาจจะ นั่งได้ด้วยเหมือนกันผมก็จะลองดูนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม โอเคก็รอชมรอติดตามกันด้วยนะครับพี่ FC นะไปไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ